สวัสดีครับทีสปอร์ตเจ็ดและเพจช้างศึกนำคุณผู้ชมนะครับมาที่จอมเทียนบีชอารีนาเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับมาติดตามการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Beach Soccer Asian Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือว่าฟุตบอลชายหาดเป็นเกมชิงอันดับสามนะครับคู่แรกคู่นี้โดยทางญี่ปุ่นครับพบกับทางซาอุดิอาระเบียวันนี้มีผมวันกล้าขวัญแก้วนะครับพร้อมด้วยคุณธนุพงศ์ขวัญแก้วครับรับหน้าที่บรรยายเอาละครับกำลังเกมกำลังจะคิกออฟเคลียร์แล้วแหมมีเคลียร์หลอกกับทางซาอุดิอาระเบีย ก็บุกจากขวาไปซ้ายนะครับคาลิดปาดยิงลูกนี้ ยิงเลยครับแล้วก็โอ้โหออกแรงทุบนะครับเป็นฮัสซันนะครับ ความแม่นยำครับไม่เน้นความแรงแต่ว่าก็ มันไม่เลี้ยวเข้าครับอ้าวแล้วโขกเสาใกล้อู้หูย แลมซี่หวดยิงโอ้โหบังคับบอลได้ดีนะครับบอลตรงกรอบ โอซูจิ้มอ้าวล้มอีกแล้วเป่าไหมไม่เป่าโอซุงเหมือนรู้ว่าลูกนี้โดนไม่เท่าอ้าวลูกนี้โอ้โหไม่พลิกยิงนะครับอืม โอบะให้โอตะ โอ้ชุดนี้สามโอครับ และตีลังกายิงแม่ไม่ตรง เบอร์สิบนี่โอตะครับ โขกมัสดะแล้วก็โอบะหวดครับ บอลลึกถึงเอกุโระยกขึ้นดีดฟาดแล้วก็ โดนใต้บอลเยอะไปนิดนึงครับ คาบิ เหลือยี่สิบห้าวินาทีปาบนโอบะ ฟาดแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ ลูกนี้มันเหมือนง่ายแต่ว่ามันก็ยากสำหรับผู้รักษาประตูเพราะว่าบอลมันตกพื้นก่อนแล้วมันฉลับเปลี่ยนทาง
อืมนี่แหละครับดูครับบอลยาวจากคาวาอิครับให้มาพักจังหวะเดียวครับโอบะแล้วกดลูกนี้นี่ครับเออ โอ้มองเห็นบอลตกเห็นเห็นเนี่ยครับ ฮัสซันแต่ว่าพอเปลี่ยนทางมันไม่ทันแล้วครับโอ้เป็นการตีลังกาที่ถ้าเห็นเนี่ยอิหร่านญี่ปุ่นจะตีลังกาในลักษณะนี้นะครับระยะที่ใกล้เขตโทษเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
เหมือน กีฬาอื่นโอซูยิงไกลลูกนี้แหมปัดปลายมือฮัสซันมาเจ็ตครับจะยิงเองครับ คนที่ยิงไทยสองประตู ซ้ายมาเจ็ตแล้วโหแล้วเข้าซะด้วยมาเจ็ตยิงนี่โหท่าเดิมเลยครับ เดี๋ยวต้องเจอกันหน่อยหลังสนามว่าท่าอะไรครับยังสงสัยคาใจอยู่ตั้งแต่เกมแรกแต่นะครับที่ว่าแน่ๆญี่ปุ่นชนะมา เจ็ดสอง เกมแรกตรงนี้มาเจ็ตยิง นี่ครับมุมมันก็กว้างที่เสาไกลนะครับออกมาปิด เพราะมันเบี่ยงขวานิดนึง แค่นี้ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีด้วยนะครับมาเจ็ดนี่ ยิงฟรีคิกถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยใช้ได้เลย ท่าเยอะเหลือเกิน เวซาโตะตกมาลูกนี้ขึ้นฟาดแล้วก็เรียบร้อยครับเน่งๆเนี่ยความเป็นญี่ปุ่นครับได้จังหวะที่ต้องได้ลูกแบบ เดี่ยวๆเน้นๆนิ่งๆเนี่ยทำได้ตลอดครับก็เป็นเอกุโระนะครับ
ก็จังหวะเดียวครับตีลังกาข้ามหัวแล้ว เข้ามุมเลยครับฮัสซันก็ไม่ทันแล้วครับโดนแบบนี้ ดูครับโอ้เนียนมากครับญี่ปุ่นเล่นกัน นี่ครับตีข้ามมาเลยครับแล้วก็เข้ามุมพอดีครับ
ลูกนี้ให้มาสวยแล้วก็ยิงโอ้โหซ้ำโอ้โหพลาดไปครับบอลออกเสาสองวาลีด ดกงัดอ้าวไม่ผ่านโอซู ดกอีกทีหนึ่งเสาสองลูกนี้ได้โขกมาเจ็ดอือหือ โอ้นู่นครับ <laughs> กองไปกับซ้ายแล้วครับมาเจ็ดจังหวะนี้ยิงซ้ายเหมือนเดิมญี่ปุ่นยังนำอยู่ สองหนึ่ง เหมือนเดิม แล้วก็ลูกนี้ครับ ฮัสซันบินได้ครับจังหวะนี้ยิงค่อนข้างคมเลยนะครับ คาวาอิ โหออกขวาโล่งเลยยิงลูกนี้โอ้โหออกครับ โอ้คาริดเสียได้เลยเพราะว่าได้ยิงเน่งๆแล้วครับคาริดนำฉีกหนีไม่ห่างเนี่ยจะโดนได้เหมือนกันอ้าวผู้สินบอกโดนมืออ้าวไม่เป่าซะด้วย แล้วแต่ว่าซาอุจะฉวยโอกาสได้ไหมโอ้โหกระโดดพุ่งกับตัวบล็อก น่าจะยิงนะครับจังหวะนี้ไม่ส่งแล้ว ยิงอัดตุ้มเข้าไปไม่จะให้กระดอนซ้ายครับแต่ว่า หกสองอาจจะไม่อยู่โอซูยิงไปกระดอนแล้วก็เรียบร้อยแม่จบข่าวครับ อย่างนี้ก็เป็นโอซูครับโอ้โห ยิงประตูที่สามครับเหลือยี่สิบเจ็ดวินาทีเท่านั้นครับ
หัวครับใบสุดท้ายครับญี่ปุ่นกำลังจะคว้าไปได้ดูครับ โอ้บอลเนี่ยแลกกันอยู่นานเลยครับ ตัดไปตัดมาจนผู้เล่นเนี่ย แข้งขานี่อ่อนหมดแล้วนะครับเจโอซูพลิกหลบแล้วยิงลูกนี้ คือโชคด้วยครับแต่ว่าก็เป็นลูกเก่งอยู่แล้วครับในการเล่นฟุตบอลชายหาดเปลี่ยนทางเป็นสามต่อหนึ่ง วิ่งมายิงลูกนี้แม่โค้งไม่พอครับแบบนี้ก็ จบเกมครับเออเป็นญี่ปุ่นที่ ทำได้ครับโควต้าสุดท้ายของเอเชียแล้วก็เป็นโควต้าสุดท้ายของ ฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่จะไปแข่งขันที่ประเทศ เซเชลนะครับเป็นญี่ปุ่นที่คว้าไว้ได้
ญี่ปุ่นชนะซาอุดิอาระเบีย สามหนึ่ง